Body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Special Force อีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นมีดกัน ในด่านสไนแต่ขอบอกไว้ก่อนนะผมไม่เล่นด่านคนนะ แค่ปืนพกเดฟเนี่ยยังลำบากเล่นนับภาษากับมีด วันนี้ผมก็เลยเอามีดมาเล่นไล่ฟันคนในนี้กัน รู้สึกว่าได้ข่าวว่ามือมีดมีดของแพทินัมจะฟันได้ประมาณสองสามทีใช่ปะเรามาดูมีดนี้กัน มีดที่เขาแจกตามยศอะหรือมันฟันได้กี่ที มันแล้วต้องดูว่าตัวเขามันถึกหรือเปล่า หรือไม่ก็เลือดบั๊กต้องรอดูครับ อย่างอย่างเช่นเอเซอร์แบบเนี้ยได้อยู่ทีเดียวทีสองทีได้อยู่ ประมาณสามทีอะธรรมดานะ แต่ถ้าอย่างเงี้ยหมดสิ้นเลย ดูตัวเลยเกาะทองทั้งเซ็ต มีคนด่าผมหรือเปล่า โอ้ย โอ้โห ผมโดนยิงแต่ตอนเดินวิ่งมาแล้วอะ น่าโลแล้วคนนี้ เฮ้ย ยิงไฟไม่โดน เฮ้ยไฟไม่โดน ไผ่โดนเขาด่าแล้วมั้งกู กูชอบแต่บอกผมออกนะ โอ้โหยังถามเมื่อกี้เมื่อกี้มันเล่นด่าสไนด์ มึงหัวเราะกัน เท่าไหร่การโดนด่านะครับ อย่างนี้มันเสี่ยงมากเลย
Slash. Slash. Kill.
ไอ้ยินตัวจะห้องแน่ๆแล้วถ้าเรื่องแบบเนี้ย นะครับทำเพื่อคนดูครับกูเล่นในอาคารหน่อย โอ้โหอะไรวะ ตายไล่ตัวไปทั่วเลยกูโดนเขาด่า เอ้ามันเกิดก่อนผมวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยิงกูโดน โอ้โหหกตัวเลยได้ไอ้เหี้ย มีดแม่งเหมือนได้ไม่ค่อยแรงแต่ก็แรงอยู่นะ KATANA ใช้ได้อยู่นะ เป็นหลังผมมีครับ เล็งใครอยู่ครับเล็งใครอยู่ครับเล็งใครอยู่ครับโอ้โห เฮ้ยเหี้ยแล้ว โอ้โหโดดหลุดจบแล้ว พวกปัญญาอ่อนนี่หายเลย สวัสดีพี่ สาบเข้าให้สาบเข้าให้เฮ้ย ไอ้เหี้ยหนีกูแล้ว
Slash.
ตอนนี้ตอนนี้เอาไอ้เหี้ย
Slash.
มัวบันงานจัดอุ้ยใครยิงกูวะ โคตรมัวบันงานอะ โอ้ต่อเล็กเกาะทอง ผมขอขอโทษผมขอโทษ จะมีกับผมเหรอ เอาเหี้ย
Slash.
จะมีกับผมเหรอ ผมมีผลต้องกระโดดด้วยใช่ไหม โอ้โหสิบตัวไอ้เหี้ย ผมปวดเขาไปทั่วตอนนี้ สวัสดีพี่
Slash.
สวัสดีพี่
Slash.
สองคิวไม่ดีสัตว์ ไปแล้วเขาด่าคุณแล้วมั้งเฮียตอนนี้
Slash.
ไอ้เหี้ยผมเข้าไปทั่วโอ้โหตายเนี่ย ไล่สับเขาทั่วเลยเฮีย
Slash. Double kill.
โอ้โหตายวะนี่มาด่ากูกูกำหมัดไปถ้าอยู่ใกล้กูโดนต่อยเลย ขอโทษนะครับขอโทษคนดูด้วยถ้าใครดูคลิปเนี้ย ที่มันต้องเล่นจริง
Slash.
จะลองเหรอ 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 ที่ของจริงวะ
Slash.
ใครน้องมึงไอ้สัตว์ เราเล่นครับเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวกันนะ ผมไม่มี ละในครับ เอ้ยไอ้เหี้ย วอนโดนด่าโอ๊ย เหี้ยเริ่มเลยไม่ถูกแล้วเดี๋ยวเขาเตือนมาทีนึง ใส่น้องไม่เรียกกูน้องเลยกูน้องมึงเหรอ เฮ้ยเหี้ยไอ้กูเนี่ย
Slash.
ใครยิงวะจิบหายแล้ว เฮ้ย อ๋อโอ้โห โดดหลุดชิบหายเลย ติดแม่สิบเก้าคิวกูเล่นได้ไงเนี่ย
Slash. Slash.
ใจเอ๋ ใจเอ๋ โอ้โหเฮียแทงเหล่ากลับเลย โอ้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดคิวได้อยู่ได้อยู่ พี่พี่ครับเอ้าชิบหายแล้ว
Slash.
โอ้โหปืนยิงกูเลย เฮ้ยรอกันดีโหอย่ารีบยิงไปไหนอะ โอ้ที่หนึ่งอยู่นี่เหรอ ไหนโอ้โหเยี่ยเป็นคนจ้องเล็งหูเดียวเห็นปะ แม่งมองหน้าเต็มเลยที่ผ่านต้องออกห้องเลยเขาจะโดนโดนโดนด่าโดนกระทืบไปแล้วไปแล้ว รีบออกห้องรีบออกห้อง ให้ไต่มึงออกให้ไง โอเคเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายโหสนุกมาก